ครับสวัสดีครับแม่ร้อยเอ็ด
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อวันนี้ก็แม่มีนี่
โอ้ยเลขแม่ ที่ผิดพลาดไปเพราะแม่ตัดหนึ่งออกเอาสองใส่ท้ายไง
อ๋อครับ
6 7 8มันมาเต็มเต็มอยู่แล้วหลักสิบแม่ใช่ไหม
ครับ
เลขแม่ผิดตัวเดียวคือแม่ว่าเขาว่าหนึ่งมันดับชัวร์แม่เอาสองใส่ว่าสองเด่นนั่นแหละ ผิด
ครับ
ที่จริงเลขมันเข้าอยู่แต่เราไม่ชอบหนึ่งไงแปดแม่ก็ไปชอบแม่มาชอบเจ็ดมากกว่าแปด
อ๋อครับ
แต่ยังเสียดายอยู่ที่ยังไม่ได้ออกง่ายเพราะอะไรแม่คิดตรองให้ดีซะก่อน
อ๋อครับครับ
ไง
ไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ
มันก็มีสินมีเข้าแต่ถ้าเราตามฟอร์มเลขไม่เชื่อดับเชื่ออะไรมันจะถูกเต็มๆเลย
ครับ
เพราะว่าหลักสิบมัน6 7 8หลักหน่วยมัน901แม่เอาหนึ่งออกเอาเป็น902มาใส่แทนอ่ะมันเลยผิด
อ๋อครับ
ตัวนี้เองเลขมันเข้าอยู่แล้วงวดก่อนก็978เต็มๆใช่ไหม
ครับ
เอาใหม่นะงวดนี้ยังไงก็เอาใหม่แล้วกัน
ครับผม
อย่าเสียใจมันยังมีออกอยู่เรื่อยๆ
<laughs> ครับ
<laughs> เราจะมีเงินซื้อไหมแค่นั้นแหละ
ครับ
ตั้งตัวใหม่เอา
ครับ
ถึงยังไงมันก็ผิดพลาดไปแล้วทีนี้นะ
ครับ
อันจะเข้าหรือไม่เข้าเราก็พิสูจน์อีก
ครับ
วันนี้เอาเลขตั้งหลักเลขหลักสิบจ้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าฟอร์มนี้มาคือ1 2 3ตั้งก่อนจะตั้งก่อน1 2 3
ครับ
เป็นสายวิ่งได้เลย1 2 3เนี่ยวิ่งได้เลย
อืมอันนี้วิ่งบนหรือล่างครับแม่
มันเป็นบนล่างนะเลขแม่งวดก่อนมันเป็นล่าง งวดเมื่อกี้มันขึ้น81มันเป็นบน
อ๋อครับ
มันจะเป็นบนล่างอย่างนี้เลขจะว่าล่างก็ไม่ใช่จะบนก็ไม่เชิง
ครับ
บางทีบนสองงวดล่างสองงวดอ่ะ มันจะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะคะ
ครับ
หนึ่ง แปลว่าเลขตั้งหลักอ่ะ1 2 3
ครับ
ทีนี้เลขจะมาจับคู่อ่ะ5 6 7
567นะคะ
เลขจับคู่5 6 7 5 6 7
ครับ
นี้จับคู่นะคะ
ครับ
เราทำแถวละสามละสามมันจะได้ทั้งหมด9ตัวนะลูกนะ
ครับ
มันจะมี15
15
15
ค่ะ
16
16
17
17
แล้วก็25
ครับ
26 27 35
ค่ะ
36
ครับ
37
ครับผม
เลขจะมีทั้งหมด9ตัว
ครับ
เลขวิ่งเลขตั้งหลักคือ1 2 3เด่นที่สุดคือ1กับ3ให้วง1กับ3 เล
ครับ อ๋อเด่นครับ
ขวิ่งเลขเนี่ยเลขวิ่งให้วงที่1กับ3
ครับ แล้วจับคู่
ทีนี้ถ้า1มาจะเด่นอยู่ที่15 16 17ให้ขีดเส้นใต้เอาไว้
อ๋อครับ
ถ้า3มาก็35 36 37
ครับ
ให้เด่นอยู่ที่3กับ1นะคะ
ครับครับ
แต่ตัวกันด้วยในทั้งหมดถ้า9ตัวนี้ไม่มาจะมีตัวกันอยู่ตัวหนึ่ง คือตัวกันคือ47
47
47
ครับ
เป็นตัวกันตัวใหญ่ๆหน่อยนะลูกนะ
ครับ
เนี่ยเลขทั้งหมด9ตัว ถ้าในทั้งหมด9ตัวไม่มาตัวกันตัวเดียวคือ47เท่านั้นที่จะมาในงวดนี้
ครับ
ถ้าวิ่งให้วิ่ง1กับ3วิ่งได้เลย1กับ3
ครับ
จากบนล่าง งวดนี้จะเข้าหรือไม่เข้าก็พิสูจน์กับแม่ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไร ทุกคนก็ อยากได้เงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะ
ครับ
อยากมีโชคมีลาภเราจะได้โชคได้ลาภไหมเราก็พิสูจน์กันดูลูกถ้าชอบก็ จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ
แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้คนรู้สึกจะเล่น5เล่น6เยอะใช่ไหม
เป็น ใช่ครับ
ใครก็วิ่ง5วิ่ง6ใครก็วิ่ง5วิ่ง6ใช่
ครับ
แต่ของแม่มันมาอย่างนี้ทำไปฟอร์มนี้ก่อน
ครับ
ถ้าเด่นที่สุดคือ15 16
อืมอันนี้เป็นต้น
35 36อย่างเงี้ย
อ๋อตัวเน้นใช่ไหมครับแม่
37 ก็เด่นจ้ะ แต่ถ้าหาใน9ตัวนี้ไม่มามันจะเป็น47ตัวเดียวทันทีคือ4จะมาคู่กับ7เท่านั้น
อืม ครับ
นะ เลขมันจะมาแบบนั้น แต่ถ้างวดก่อนเนี่ยถ้าแม่ เอาเป็นตัวกันหรือเป็นยังไงไว้ตัว81นี่มันก็เข้าทันทีแต่แม่ไม่ได้ทำ
ครับ
แม่ตัดออกไปเลยใส่2แต่แม่ไปชอบ72มากกว่า ชอบ 7เมื่อกี้นี้นะ
อืม ครับ ครับ
เลขจะพลิกล็อกไหม เด่นที่สุดก็37กับ47
ครับ
เป็นเลขที่มาตามฟอร์มหรือเปล่า
ครับ
ให้พิสูจน์ดูว่านี้จะเป็นยังไงจะเข้าหรือไม่เข้า ให้พิสูจน์นะคะให้
ครับ ครับ
ดูให้คิดตองให้ดีๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้ว
ชอบอะไรพูดอะไรไหมน้องนิวน้องเอเจน้องมีอะไรถามไหม
ค่ะ แม่ชอบตัวไหนที่สุดคะแม่
ไม่ชอบ37กับ47
37กับ47นะคะ
ตัวที่ชอบที่สุด ถ้าในชุดนี้ ถ้า1มาก็15 16กับลูก
ครับ
แต่ถ้า3มานี่คือ37กับ3 37กับ47ทันทีถ้า37ไม่มามันจะเป็น47ตัวเดียวเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นกองคักแล้ว คิดคักแล้วลูก
ค่ะ
ครับ
แล้วมันเข้าความฝันด้วย
โอ้ฝันว่าจั่งใดคะแม่
อ๋อครับ
มัน แม่ทำเลขชุดนี้ออกมาแล้วแม่มาฝันเห็นเพื่อน มาหาเพื่อนคนนี้เราเห็นกันอยู่แต่มันอยู่ไกลน่ะ ฝันเขายืนยิ้มอยู่ แต่แม่เนี่ยอายุ37 73จะเข้า74อ่ะ แม่ก็เลยชอบ73 37ตัวกันคือ74 74นี่เราเริ่มเข้ามาได้
ครับ
5-6 เดือนแล้ว
อ๋อ
ถ้าใน9ตัวนี้ มีสิทธิ์จะออกได้คือ37กับ47เท่านั้น
ครับ
ถ้าเป็น3แม่เลยมาชอบ7หญิงวันนี้7จะมาถึงท้ายไหม แต่ทุกคนนะเลขเป็นบนล่างให้กันด้วยแล้วก็ให้กลับด้วย ให้เลือกซื้อจะซื้อแต่ตัวเด่นที่แม่ชอบก็ได้37กับ47 2ตัวก็ได้
ครับ
แม่ประกันว่าเข้าแน่ๆไม่คิดว่างวดนี้มันมาตรง ทำแล้วมันมาตรงว่าอายุ73ปีถ้า3ไม่มามันจะเป็น47ทันที74 47ทันที
ครับ
เพราะ เขาก็ปศ อายุพร้อมกับแม่แม่73 74ถ้าฝันเห็นเพื่อนนะมันจะอยู่หลักนี้ไหมเนาะ
อืม ค่ะแม่
ฝันแค่ครั้งเดียวนอกนั้นก็ยังไม่ฝันอีกเลย มันจะเป็นลักษณะ งวดก่อนเหมือนกันทำออกมาแล้วฝันว่าเขาเอาปลาไปกิน แม่ไม่ชอบ8เลยแม่กลับไปจับเอาปลาคืนมา แม่ไปชอบ7แต่ปลานี่มันเป็น8อยู่แล้วที่จริงเลขมันจะเด่นอยู่ในหลัก8อ่ะ ถ้าเราตีความฝันนะเมื่อกี้มันมี89 80 81ถ้าเราไม่เอาออก มันจะเป็นอย่างนั้นแม่มั่นใจอยู่นะถ้าฝันก็ฝันฟอร์มฝันแบบนี้ คิดว่าFC ก็ถ้าได้ฟังแล้วก็พิจารณาดูให้ดี
ค่ะ
เอาแต่ตัวเด่นก็ได้ไม่ต้องไปซื้อหมด
ครับ
คิดว่าคงได้เงินเที่ยวสงกรานต์แน่ๆนะ
สาธุนะครับแม่
จ้าขอให้ถูกขอให้รวยนะ FC ถ้าใครตามขอให้รวยๆช่วงนี้
ครับ
แม่คิดว่าคงไม่พลาด
ครับ
คงไม่พลาดแน่ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราก็ต้องพิสูจน์กันแหละเนาะ
ครับ
เราไม่รู้เพียงเรา
ค่ะแม่
เดียวเพียงแต่คำนวณแล้วก็ฝัน ถ้ารู้แล้วแม่หอบว่าผู้เดียวแล้วแม่ว่าบอกผู้ใด
<laughs> เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
แต่ละคนก็ไม่รู้เพียงการคำนวณมันก็มีสิทธิพลาดได้เนาะ
ครับ
ทุกอย่างก็เป็นไปตามการนั่นแหละลูก
ครับ
เราว่ามันจะเข้ามันไม่เข้าก็มีเราว่ามันไม่เข้ามันก็เข้าก็ได้
ครับ
จะคาดอะไรจะคิดอะไรหวัง ก็ให้คิด เผื่อ
แนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะครับผมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับผมFC แคปหน้าจอนะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดแนวทางมีความเสี่ยง ให้ FC ใช้พิจารณาดุลพินิจคิดนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ